สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันที่สระแก้วเหมือนเดิม โอ้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสวน มะละกอกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้มะละกอกำลังออกลูก แต่ว่าเกิดปัญหา เป็นเชื้อรานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตอนนี้ ลูกก็ ใหญ่พอสมควรมาเจอฝนเทียม ก็เลยทำให้ มะละกอเราเกิดเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดู ว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไง ตอนนี้ก็ บางส่วนก็เริ่ม เหลืองแล้วก็มี ใกล้จะได้เก็บมะละกอแต้มแล้ว แต่ว่ามาเจอปัญหาเรื่องเชื้อรา ใบเหลือง เป็นใบเหลือง เราจะแก้ปัญหากันยังไงเดี๋ยว จะเข้าไปคุยกับเจ้าของสวนดูนะครับ ว่าที่เราเข้าไปดูกันเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำวันนี้ว่าจะไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชม มะละกอส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็ลูกโตพอสมควรแล้วล่ะ ก็น่าจะได้เก็บประมาณปลายปลายเดือนนี้แหละครับ แต่ว่ามาเจอปัญหาเรื่องเชื้อรา เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูในสวนกันนะครับ ไปกันเลยครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมนะครับ ไหนมันเป็นยังไง เป็นอะไรนะเชื้อรา
เชื้อราครับฝนฝนเทียม เกิดจากฝนเทียม
นี่ ใบมันจะเป็นนี่
ใบมันจะเหลืองจุดๆเชื้อรา ตอนนี้ที่ลง สบปัญหาก็ไอ้ไอ้เพี้ยไฟ
เชื้อไฟ
ครับเนี่ยทำให้ลูกเป็นเพี้ยไฟ
อ้าวลูกมันทำไมด่างๆเพี้ยไฟเหรอ
ตรงนี้เพี้ยไฟเลน ครับนี่นี่คือเพี้ยไฟ เพี้ยไฟเลน
มันมีวิธีรักษาไหมนะ
นี่เราใช้ยาไอ้ตามร้านขายยานี่แหละมันจะมียาเพี้ยไฟพวก ไอ้เนี่ยมาฉีด ไอ้โรค เชื้อรานี่เราก็ใช้ยาเชื้อราฉีดต่างหาก
อย่างนี้เราเด็ดออกทิ้งปะ
เด็ดทิ้งถ้าเจออย่างนี้เด็ดทิ้ง เพราะว่าถ้าเด็ดทิ้งปั๊บมันจะไม่มาดึงลูกพวกนี้ให้ลูกพวกนี้มันโตเร็วกว่าเดิม ถ้าเจออย่างนี้เราต้องเด็ดทิ้งมัน
อันนี้ใบเหลืองนี่เกิดจากไอ้ฝนเทียมเหรอ
ไอ้ ฝนเทียมพวกครับฝนเทียมเขาทำฝนเทียมบ่อยอยู่เนี่ย
อ๋อ
เชื้อรามันเลยลง เราก็หายาเชื้อรามาฉีดเป็นทางป่าแหละครับ
เป็นเยอะไหม ถ้าเราเจอเราก็ต้องทำยังไงทีนี้
ถ้าเจอเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ให้มันร่วงเราก็หายามารักษาเอายาเชื้อรามาฉีดรักษา
แล้วโรคโรคอะไรนะที่เราต้องตัดต้นถิ่ม
อ๋อไอ้นั่นมันจะเป็นไวรัส
ไวรัส
ไวรัสโรคมันจะเป็นไวรัส
เรียกว่าไวรัส ว่าไวรัส
ไวรัส
แล้วมันจะลามใช่ไหมถ้าเราไม่เอาถิ่ม
ลามครับถ้าเรารีบไม่เอาออกมันจะลามลามทิ้งไปเรื่อย ต้องเอาออกแต่ว่านี่ตัดออกหมดแล้วไงเราต้องเอาไปทิ้งไกลๆบ้าน
แต่นี่ลูกก็สวยเลยนี่
ครับ
ลูก เริ่มสวยแล้วนี่
ปลายเดือนสิงหากันยาก็เริ่มได้แต้มละเริ่มจะได้เก็บ
ได้เก็บแล้ว
จะแปดเดือนแล้วจะเจ็ดแปดเดือนเพราะมันช้าหน่อยเพราะช่วงนั้นไม่มีน้ำ
แปดเดือน อ๋อน้ำ
มันมาได้น้ำช่วงน้ำฝนเนี่ยมันเลยใหญ่เร็ว
ขาดน้ำ
มันขาดน้ำ
แต่เห็นเห็นแทบทุกต้นนะไอ้ใบเหลืองๆนี่
ใช่ใช่ครับเชื้อรา ฝนน่ะฝนเทียมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมแก้ปัญหาก็คือการใช้ใช้ยาใช่ไหม
ซื้อยาเชื้อรามา ถ้าพวกนี้พวกเพี้ยไฟเราก็ซื้อยาเพี้ยไฟมา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใกล้จะเห็นผลผลิตประมาณเดือนสิงหา ปลายเดือนสิงหา
ปลายเดือนสิงหากันยาก็เริ่มจะมีแต้ม
แต่บางลูกนี่ก็มองเห็น
บางลูกก็
บางลูกก็เหลืองๆก็มีแล้วนะ
มีมีมีแต่ว่าลูกมันยังไม่ใหญ่เต็มที่
นั่นนะลูกใหญ่แล้วนะต้นนะ
ครับใบตรงลูกใหญ่ก็ได้ โซนนี้จะเป็นลูกใหญ่หมด
ต้นนี้
ตรงนี้ได้น้ำไงช่วงนี้ได้น้ำหลาย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ไงลูกเริ่ม
ครับช่วงนี้ได้น้ำหลายลูกมันจะใหญ่
ตำสมได้พอดีเลยมั้ง
<laughs>
อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรนะ
ฮอลแลนด์ครับอันนี้ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
อันนี้ฮอลแลนด์
อ๋อฮอลแลนด์ฮอลแลนด์มดสวนนี่ใช่ไหมนี่
หมดสวนเลยครับ อันนี้แปลงนี้สามสิบห้าไร่
สามสิบห้าไร่
ครับสามสิบห้าไร่
แล้วก็โตเร็วเหมือนกันเนาะ
ครับ
พูดถึงว่า ตอนนั้นเรามาถ่ายกันประมาณถึงเดือนป่ะเดือน
อืมไม่ ไม่เดือนกว่าๆนี่แหละ
ประมาณเดือนกว่าๆนี่
ครับ อันนี้พอแต่งใบมาเห็นแต่ลูกไงอันนี้แต่งใบไปแล้วรอบนึง
นี่นะดกจนถึงคอเลยนั่นน่ะ ดอก
ถ้าว่าอันนี้ไม่เล่นมันนะจะดกกว่านี้ไง เรา หลาย
ไอ้นี่จะเสียไหมดอกแบบนี้
ไม่เสียไม่เสียอันนี้คือดอกสมบูรณ์เลย
เหลือง
ไม่เสียครับอย่างนี้ดอกสมบูรณ์มันจะสลัดใบแล้วนะ
ๆไม่เสีย
อันนี้คือเสียรุด เสีย
อ๋อเสียแล้ว
มันมีมั่งได้มั่ง
จะเสียดายเนาะ
เป็นก้าอากาศครับอันนี้เสียดายนี่ก็ต้องเด็ดทิ้งเพราะเอาไปก็
ที่นี่นะ
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ราคา
ราคาตก
ครับ
มีปัญหาถ้าเชื้อรา
ใช่ ใบมันจะเหลืองแป๊บเดียวเหลืองเลยเต็มป่าเลยแหละ
อืม
ตอนนี้กำลังรักษาอยู่เอาซื้อยาเชื้อรามาฉีดรักษา
ใช่ไหม
ครับ
ถ่ายให้ดูว่าตอนนี้มัน เชื้อราเป็นเชื้อราเยอะตอนนี้เขากำลังรักษาเชื้อราอยู่ ดูแลเรื่องเชื้อรา แต่
ร่วงลูกร่วงเนี่ยดอกร่วงลูกร่วงแบบเมื่อกี้นี่แหละถ้าน้ำไม่พอมัน
อ๋อดอกมันจะแห้งทิ่มไปเลย
เนี่ยดอกมันจะแห้งอย่างเงี้ยร่วงไปเลย
อืม
อันนี้คือน้ำไม่พอพวกน้ำไม่พอ
เนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าน้ำไม่พอ ดอกมันจะแห้ง ร่วง
มีสองกรณีดอกร่วงน้ำไม่พอก็อากาศร้อนช่วงเนี้ย
ใช่ไหม
ครับก็ ฉีดยาหลายด้วยยาเนี่ยเพราะว่าเราต้องอัดยาช่วงนี้
แต่นี่ก็ เริ่มฝันที่จะเป็นจริงแล้ว
ฉีดยา เองแต่ก่อนเองใช้คนฉีดตอนนี้เราใช้เครื่อง
ใช้เครื่อง
เครื่องลากสาย
อืมนี่ลูกใหญ่แล้วนี่
ลูกใหญ่แล้ว
ลูกใหญ่เลย
ลองเดินเข้าไปดู อันนี้จะเป็นยาวอันนี้จะได้พวกแบบนี้จะได้ราคาอันนี้เป็นป้อมป้อมราคาอีกอย่างหนึ่ง
นู่นน่ะลูกป้อม
ครับ
อันนั้นลูกป้อม
ป้อม อ่าครับ ลูกยาวเนี่ยราคาจะดีไม่ค่อยยงไม่ค่อยดกอันเนี้ย
นี่ลูกยาว ไม่ค่อยดกแต่ว่าลูกใหญ่ใหญ่กว่าสวนนู่นอีกเนี่ย
ครับ ครับอันนี้คือแขกดำ
นี่ แขกดำ
ใช่
นี่แขกดำ
ขายแต้ม
แต่อันนี้ใบไม่ค่อยเหลือง
แม่อันนี้คือมันสูงไง นู่นนะ ทางนู่นลูกจะสวยตึกใหญ่ๆทางนู้น
เออ
อันนี้แหละไอ้โรคลาเนี่ยครับ
นะ
ลา อันนี้ไรแดงนี่ ครับ
ไหน
นี่ไรแดง นี่ไรแดง นี่นี่ไรแดง
โอ้นี่เป็นโรคเป็นโรคไรแดง
เป็นมีเหมือนกันไรแดงกินเหมือนกันแมงเป็นเหมือนแมงมัดตัวนี้น้อย
อืม นั่นลูกมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมนั่น
ฮะ
เนี่ย
ครับอันนี้เอ้ยอันอันนี้คือเพี้ยไฟอันนี้ไรแดงกับเพี้ยไฟคนละตัวกัน
โอ้ โอ้คนละตัวเหรอ
ครับแมงคนละตัวกันครับอันนี้เป็นเพี้ยไฟลงเนี่ย
อ๋อเพียไฟ
ครับอันนี้คือเพี้ยไฟ ต้องเด็ดทิ้งไปเราก็ไม่ได้
ปล่อยไว้ไม่ได้
ครับมันแย่งอาหารลูกน้อย
โอ้นี่ลูกลูกนี่
ครับ
ลูกงามขนาดเลยเนี่ย
นี่
โอ้บ่บ่สุกแล้ววะเนี่ย
ยังครับก็รอแต้ม
รสแต้ม ลูกใหญ่นี่แต่ลูกใหญ่ๆ
ได้เขาก็ขายแต้มไงอันนี้ขายแต้มลูกแดงๆอ่ะ
อืม
ถ้าไอ้มะกอกลมๆนั่นจะขายโรงงาน ไอ้นี่ปลูกที่หลังฮอลแลนด์อีกนี่จะได้เก็บก่อนฮอลแลนด์ล่ะ
อันนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ ยังไม่ค่อยดกรออีกสักพักจะดก เพราะว่าแขกดำก็ฮอลแลนด์มันคนละสายพันธุ์เนี่ยนะ
นะ
ครับแขกดำอันนี้เราขายแต้ม ขายดิบก็ได้ ขายดิบก็ได้ราคาเหมือนกัน
นะ แต่
อยู่ที่ ตลาด ตอนนี้
ตัวไหนนะมะกอป้อมที่ตำสมนี่ใช่ป่ะ
เฮ้ยมะกอป้อมนี่ขายโรงงานเนี่ยมะกอเนี่ยก็ กึ่งขายตำสมได้เหมือนกันลูกยาวเนี่ยแต่ราคาจะดี ขายขายดิบก็ขายทุกโลขายทุกอย่างจะได้ราคาดีกว่าขายดิบ
ใช่ไหม
ใช่ให้มันแต้ม
ให้ให้มันมีแต้มจักหน่อยนึง
ขายแต้ม แต้มออกแดงๆอันนี้มันยัง
แต่อันนี้อันนี้ขายเขาโรงงานเหรอ
อันนี้เขาโรงงานอย่างเดียวเลย มะกอกลมจะถูกลง นี่เขาโรงงาน
ขายตำส้มก็ได้มั้ง
ขายไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะได้เหมือนกันแหละแต่เขาไม่นิยมไงเขานิยมลูกใหญ่ๆลูกืยาวๆนิยม
อ ม เออลูกยาวๆแต่สวนนี่ลูกใหญ่กว่าสวนนู่นอีก
ครับ <laughs> ฮอลแลนด์ก็แขกดำแต่ฮอลไอ้แขกดำนี่จะได้น้ำหนักหลายกว่า
นี่มองด้วยสายตานี่ลูกนึงนี่
ตกลูกละสองสามโลได้
สามโลจะอยู่ป่ะเนี่ย ฮะ
สองสามโลได้
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอย่างลูกเนี่ยอย่างลูกนี่ประมาณสามโลหรือมั้งนี่ ลูกเดียวนี่
ได้อยู่
โอ้ต้นนี่จะมาเป็นร้อยโล
ถ้าได้เต็มนะถ้าว่าไม่โดนถ้าไม่โดนไอ้พวกแมงเล่นนะ
<laughs> นู่นไงดอกมา
ได้หลายเนี่ยมันก็ร่วงหลายเหมือนกัน
เนี่ยมันก็ติด
มันไม่สมบูรณ์นะ
ติดหอดคอพุ่นอ่ะ
ครับยังไม่สมบูรณ์มากให้สมบูรณ์ก่อน
โอ้ขนาดนี้ยังว่าไม่สมบูรณ์อยู่เหรอ
ยังยัง ยังไม่สมบูรณ์
โอ้ยมันดกขนาดนี้ ถือว่าดกอยู่นะนี่ลูกใหญ่ยาวดีด้วยสวยด้วย
ครับ
นี่ไซส์ไส้นี่ตลาดต้องการแน่นอนใช่ไหมนี่
ใช่ไส้นี่พวกไส้นี่ตลาดต้องการขายได้ทั้งตำส้มขายได้ทั้งแกะทั้งแต้ม
อืม
ถ้ามะกอนั่นจะเป็นมะกอส้มตำจะลูกจะยาวกว่านี้ มะกอส้มตำของเขามันแขกนวลหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งจะมีสองอย่าง
อืม ใช่ไหมโอ้ ใกล้เห็นผลแล้วครับ เออ
ต้นจะมีใหญ่ขึ้นตรงนู้นจะสวย
โลเท่าไร
นะครับมือใหม่
จะได้คุ้มทุนไหม <laughs> เดี๋ยว ค่อยมาติดตาม วันนี้ก็พามาชมสวน มะละกอ
ของป่าฮอลแลนด์กับแขกดำ
อันอันนี้แขกดำนะครับ แขกดำแขกดำนี่ลูกใหญ่กว่าฮอลแลนด์นะสวนเมื่อกี้ที่เราไปมา น่าจะเก็บไล่ๆกันใช่ไหมนี่
ไล่ๆกันรอดูแต่แต้มอย่างเดียวเลยรอเนี่ยเราก็
มันก็น่าจะเริ่มแล้วนะนี่ยังไง
อีกสักหน่อยก็เริ่มสีขุ่นๆเริ่มสวยแล้ว
ยังไง มันสีมันก็เริ่มจะออก
สีเริ่มจะออกแล้ว ถ้าได้อย่างนี้ราคาเดียวโรงงาน
น่าจะ โอ้โรงงานกับลูก
ขอให้เจาะเป็นลูกแดงอะได้หมดเลยโรงงาน ลูกสีแดง
ว่าลูกหนึ่งนี่สองโลเกือบสามโลนู่นนะนี่ ลูกใหญ่ ถ้าได้เก็บผลผลิตแล้วเราจะพามาท่านผู้ชมมา รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ